สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 1-7 พฤษภาคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ สำหรับละครที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ ทางด้านช่อง 3 นะคะก็เป็นละครเรื่องหมอหลวงค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 12 และ 13 ค่ะได้ rating 4.5 แล้วก็ 4.6 ค่ะส่วนทางช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครเรื่องรักร้ายก็ออกอากาศมาถึงตอนที่ 13 และ 14 ค่ะได้ rating 2.9 แล้วก็ 2.8 ค่ะสำหรับละครเรื่องรักร้ายนะคะก็จะจบในคืนวันจันทร์หน้านี้แล้วนะคะและส่วนละครชุดใหม่ที่เตรียมออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องต้นร้ายปลายรักโดยจะเริ่มตอนแรกคือวันอังคารที่ 16 พฤษภาคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งแฟนละครช่องวัน 31 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะและสำหรับในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้แฟนละครช่อง 7 ก็จะได้ชมละครชุดใหม่กันแล้วนะคะก็คือละครเรื่องฤทัยบดีค่ะนำแสดงโดยโดนัทภัทรพลพบการณัฐชาค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ สำหรับทางช่อง 7 นะคะก็เป็นละครเรื่องกล้าผาเหล็กสำหรับตอนที่ 3 และ 4 ค่ะได้ rating 3.7 และก็ 3.9 ค่ะส่วนละครทางช่อง 3 นะคะก็เป็นละครเรื่องใต้เงาตะวันค่ะออกอากาศมาถึงตอนที่ 11 และ 12 ได้ rating 1.9 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะและทางช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครเรื่องรักนี้ต้องเจียระไนค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 5 และ 6 ค่ะได้ rating 1.9 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเช่นเดียวกันค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ทางด้านช่อง 7 นะคะเป็นละครเรื่องเภตรานฤมิตรค่ะออกอากาศวันเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับตอนที่ 15 และ 16 ค่ะซึ่งก็เป็นตอนก่อนจบด้วยนะคะโดย rating ตอนที่ 15 นะคะได้ 4.8 และตอนก่อนจบเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ rating ขยับขึ้นมาที่ 5.2 ค่ะส่วนตอนจบคืนวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ และในส่วนละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครรีรันเรื่องวงเวียนหัวใจค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะส่วนทางช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องชายแพศยาสำหรับตอนที่ 8 9 และ 10 ค่ะได้ rating 3.0 2.1 และก็ 2.0 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 22 ถึง 25 ค่ะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.8 ในตอนที่ 25 ค่ะ ในส่วนละครชุดใหม่นะคะ ที่เตรียมออกอากาศต่อให้เราได้ชมกันก็คือละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกเย็นวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ในส่วนช่อง 3 ค่ะ เป็นละครเรื่องโปงลางฮักออนซอนค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 16 ถึง 19 นะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.5 ในตอนที่ 18 ค่ะ และละครที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องรักสุดใจยัยตัวแสบค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกเย็นวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ค่ะ ในส่วนทางช่องวัน 31 นะคะ ก็คือละครเรื่องตำย่าบอกออกอากาศเป็นตอนที่ 13 ถึง 17 ค่ะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.1 ในตอนที่ 16 ค่ะ และละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกเย็นวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ แฟนละครช่องวัน 31 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาจัดอันดับเรตติ้งละครสุดปังประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 1-7 พฤษภาคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ ลงจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาสู่อันดับที่ 3 ในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องกล้าผาเหล็กค่ะออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.9 ในตอนที่ 4 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ลงจาก 1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสู่อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องหมอหลวงออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะ ได้เรตติ้ง 4.6 ในตอนที่ 13 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ขึ้นจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องเภตรานฤมิตรค่ะออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.2 ในตอนที่ 16 หรือตอนก่อนจบนั่นเองค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำที่ 1-7 พฤษภาคมกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องตำย่าบอกค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.1 ตอนที่ 16 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะคะ ก็คือละครเรื่องโปงลางฮักออนซอนค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.5 ตอนที่ 18 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.8 ในตอนที่ 25 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับแม่อ้อยด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ